โอเคนะครับครับท่าต่อไปจะเป็นการลดการตึงตัวของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการกระตุกข้อเท้านะครับตอนนี้คุณปั๊บกระตุกข้อเท้าขึ้นติดไว้อยู่นะครับกล้ามเนื้อมันรั้งไว้อยู่นะเดี๋ยวผมจะทำการ <coughs> ให้คุณปั๊บปล่อยสบายๆแล้วผมจะ เหยียดข้อเท้าลงนะครับไปถึงจุดที่ติดนะ
รู้สึกดีมากเลยครับ
นี่ตึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะค้างท่านี้ไว้20วินะครับ โอเคนะครับพอครบ20วิแล้ว จะเพิ่ม โอเคครับ
โอ้ยตึงมากเลยครับ
เดี๋ยวเราทำอีกรอบนึงนะครับ
โอ
โอเคมุมเริ่มได้เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ20วิครับ
้
โอเคครั้งสุดท้ายครับสบายสบาย โอเค
โอ้ ขอบคุณครับคุณหมอ
ได้เสมอครับ โอเคครบแล้วนะครับเจอกัน
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาออกกำลังกาย กล้ามเนื้อในการงอสะโพกแล้วก็งอเข่าของคุณปั๊บนะคะ เดี๋ยว วันนี้เราจะมีอุปกรณ์ก็คือเข็มขัดนะคะท่าของเราในวันนี้ก็คือ เดี๋ยวให้คุณปั๊บนะคะ ออกแรงงอเข่างอสะโพกนะคะ ให้ส้นเท้านะคะลากไปกับพื้นแบบนี้เข้าไปหาก้นแบบนี้ แต่ถ้าคุณปั๊บเนี่ยรู้สึกว่าคุณปั๊บทำไม่ไหวนะคะ เราจะมีอุปกรณ์คือเข็มขัดนะคะ เราจะเอาไว้ที่ เท้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้คุณปั๊บจับเอาไว้นะ คุณปั๊บจับค่ะ แล้วก็ให้ออกแรงงอเข่า แล้วก็งอสะโพกนะคะ ถ้ารู้สึกว่าทำไม่ไหวให้คุณปั๊บใช้ แรงจากมือนะคะดึงช่วยงอเข่างอสะโพกค่ะ คุณปั๊บลองทำดูค่ะ แล้วก็ค่อยๆเหยียดกลับไปค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะคะ 10 ครั้งนับเป็น1เซตนะคะ แล้วก็ใน1วันเราจะทำ3เซตแล้วก็ ภายใน1อาทิตย์เราก็จะทำ3วันนะ
สวัสดีค่ะคุณปั๊บวันนี้นะคะจะมาฝึกการออกกำลังกายคุณปั๊บนะคะในการหมุนข้อสะโพกนะคะเข้าด้านในนะคะโดยเกจกำลังกล้ามเนื้อของคุณปั๊บเนี่ยอยู่ที่3นะคะจะพัฒนาเป็น3บวกนะคะวิธีการก็คือจะใส่ Theraband นะคะไว้ที่ตรงเท้าตรงนี้นะคะแล้วก็ให้คุณปั๊บเนี่ยหมุนข้อสะโพกเข้าด้านในตรงๆอย่างนี้นะโอเคปั๊บเข้าใจไหมคะเดี๋ยวให้ทำทั้งหมด5ครั้งก่อนนะคะโอเคค่ะทำค่ะ
โอเคค่ะ ก็ไม่ให้คุณปั๊บนะคะงอเข่าเนาะให้เหยียดเข่าตรงนะ แล้วก็ไม่ให้ หุบขาช่วยนะคะ แล้วก็ไม่ให้กางขาด้วยเนาะโอเค
ครบ5ครั้งแล้วใช่ไหมคะ
เหนื่อยหรือยังคะ โอเคค่ะเก่งมากค่ะ โดยถ้าคุณปั๊บนะคะรู้สึกว่ามันยากเกินไปนะคะสามารถเปลี่ยนจากมาคล้องไว้ที่เท้าปลายเท้านะคะเป็นเอามานำมาคล้องไว้ที่ส่วนต้นของเท้าได้ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะตามระดับที่คุณปั๊บต้องการแล้วก็ถ้ารู้สึกว่า มันง่ายไปเนี่ยคุณปั๊บสามารถทำให้ ตัวแบนเนี่ยหนาขึ้นหรือว่าเปลี่ยนเป็นตัวแบนที่หนาขึ้นได้นะคะ
ให้ทำประมาณ8-10ครั้งนะคะต่อเซต3เซตต่อวันแล้วก็3วันต่อสัปดาห์ค่ะโอเคไหมคะ ใช่ไหมสวัสดีค่ะคุณปั๊บนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะจะมาฝึกการออกกำลังกายในการงอสะโพกของคุณปั๊บนะคะวิธีการก็คือเดี๋ยวขออนุญาตนะ เดี๋ยวดิฉันนะคะจะต้านการเคลื่อนไหวนะคะบริเวณตรงนี้ให้คุณปั๊บนะคะพยายามงอสะโพกงอ งองอไปจนสุดการเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็กลับมานะคะโอเคไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยวทำไปประมาณ3ครั้งก่อนนะคะ โอเคพร้อมนะ ไปค่ะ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 พยายามงอค่ะงอสะโพกค่ะงอสะโพกค่ะงอสะโพกค่ะงอค่ะงอค่ะไปสุดอีกไปอีกสุดเลยสุดเลยชิดอกเลยชิดอกเลยชิดอกเลยโอเคค่ะโอเคอันนี้เราพากลับมานะคะแล้วก็จะทำใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ ไปค่ะไปค่ะไปไปพยายามไปงอสะโพกงอสะโพกงอสะโพกไม่กางขาช่วยนะไม่กางขาช่วยงอสะโพกอย่างเดียวไป โอเครอบสุดท้ายนะคะ โอเค ไปค่ะไปค่ะไปค่ะงอสะโพกค่ะงอสะโพกค่ะงอสะโพกไม่กางขาค่ะงอสะโพกค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะไปค่ะไปค่ะงอค่ะ โอเค ประมาณนี้ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปั๊บเดี๋ยววันนี้นะคะจะมาลดความตึงตัวของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเหยียดสะโพกของคุณปั๊บนะคะโอเคให้คุณปั๊บนะคะปล่อยสบายๆนะคะปล่อยสบายๆ
ประมาณที่
ไปแล้วไหน ไปแล้ว แล้วนอน
ของบอกก็แน่นอนแนวตั้งนี้ ไม่เป็นไรหรอก ได้ยินมาคอยมันได้ยินเพราะเสียงพัดลม ไม่แล้วเรามันซับเนาะ มัน สงสัยมันทำมันเถอะมันได้ยินอยู่แล้ว นี่สงสัยนี่ แต่มันแปลภาษาเหี้ยอะไรเลย อยู่แล้ว
มันเป็น มันไม่จำเป็นต้องพูดตลอดเวลามันแค่ เอาคอยไปแค่ตรงนี้เลยได้เลย เราต้องเอา CL ค่ะเดี๋ยวขอเช็คหน่อยนะคะว่ามีความตึงตัวอยู่ไหมนะ โอเคค่ะ ก็ ลดความตึงตัวแล้วนะคะเรียบร้อยค่ะ
ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะเป็นท่าที่สอนให้คุณปั๊มนะครับลงน้ำหนักขาทั้งสองข้างได้เท่ากันมากยิ่งขึ้น แล้วก็อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอจัดท่าทางคุณปั๊บก่อนก็คือตอนนี้นะครับ คุณปั๊บติดนั่งเอียงไปทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวให้คุณปั๊บนั่งเอียงมาทางขวาอีกเล็กน้อยนะครับ แบบนี้จะเป็นท่านั่งที่ตรงอย่างถูกต้องนะครับ เดี๋ยวให้คุณปั๊บจำความรู้สึกแบบนี้ไว้นะเหมือนนะครับตอนแรกคุณปั๊บนั่งแบบนี้ให้เอียงขวามาเล็กน้อยนะครับ จะตรงมากขึ้นคุณปั๊บจำความรู้สึกแบบนี้ไว้นะโอเคเก่งมากพยายามคงท่าแบบนี้ไว้นะครับโอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะสอนให้คุณปั๊บลงน้ำหนักที่ขาขวาได้เท่าขาซ้ายนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวจะให้คุณปั๊บนะครับเอนลำตัวมาทางด้านหน้าแบบนี้ แบบนี้นะครับ โดยที่ขณะเอนนะครับ เดี๋ยวจะให้คุณปั๊บนะครับพยายามออกแรงกดที่ขาทางด้านขวาให้เท่ากับขาทางด้านซ้ายนะครับ พยายามจำความรู้สึกที่ขาออกแรงกดไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ 1 2 3เอนลำตัวด้านหน้ากดขาทางด้านขวาให้มากขึ้นกดครับ เดี๋ยวสักสองทีครับ1 2 3กดแรงที่ขาทางขวาคุณปั๊บรู้สึกไหมครับรู้สึกนะครับ โอเครอบสุดท้ายนะครับ พยายามกดแรงให้เท่ากันทั้งสองข้างนะ โอเค เดี๋ยวต่อไปจะเป็นท่าที่ยากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะเอามือไปไว้ด้านหน้าแบบนี้ โดยที่ให้คุณปั๊มนะครับเอื้อมมือมาแตะที่นิ้วผม โดยที่พยายามออกแรงกดขาทั้งสองข้างให้เท่ากันเหมือนเดิมนะครับ โอเค 1 2 3มาด้านหน้า โอเคครับ แรงกด นะครับ มาด้านหน้า ออกแรงกดขาทั้งสองข้างครับ โอเค มาทางด้านหน้า ออกแรงกดขาทั้งสองข้างครับ โอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณปั๊บ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาพัฒนากำลังกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเหยียดสะโพกไปข้างหลังของคุณปั๊บนะคะ จากเกรด3ไปเป็นเกรด3บวกเนาะ เราก็จะวันนี้เทคนิคเราจะใช้ก็คือ elastic band นะคะ เวลากลับไปที่บ้านนะคะ ก็ให้คุณปั๊บนะผูก elastic band ไว้กับเสาที่บ้านอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามาคล้องไว้ที่บริเวณเหนือข้อเท้านะคะ โอเคค่ะคุณปั๊บ เราก็จะออกกำลังในช่วง middle range เนาะ ก็จะให้คุณปั๊บนะคะ เหยียดสะโพกไปด้านหลังได้เลยค่ะ เอามือจับไว้ได้นะ กันล้ม โอเคค่ะ ให้ทำ8 ถึง 12 ครั้งนะคะ ต่อเซตนะคะ แต่ถ้าเหนื่อยหรือว่ารู้สึกว่าเมื่อยเจ็บก็ให้หยุดนะคะ
ให้เข่าเหยียบตรงตลอดเวลานะคะ อย่าให้เข่างอค่ะ
โอ้ยเมื่อยแล้ว
โอเคค่ะถ้าสมมติเราจะต้องการให้คุณปั๊มอยากให้มันง่ายขึ้นนะคะ คุณปั๊มสามารถเปลี่ยนโดยการเปลี่ยนตัว elastic band นะคะ ให้เป็นที่บางขึ้นมันสามารถเหยียดสะโพกได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนระดับ ให้สูงขึ้นกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าคุณปั๊บต้องการเปลี่ยนช่วงการเคลื่อนไหวนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนการผูกนะคะของ elastic band เนี่ยจากต่ำสุดนะคะ เป็นสูงขึ้นมาเล็กน้อยก็ได้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับการเหยียดสะโพกการฝึกการออกกำลังกายเหยียดสะโพกของคุณปั๊บค่ะ
ครับผมนักศึกษากายภาพบำบัดชั้นปีที่2นะครับวันนี้จะมาทำการลดการตึงตัวของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเตะปลายเท้าและกระดกข้อเท้าขึ้นของคุณปั๊บนะครับ โอเคนะครับเราจะเอาเท้าออกปลายเตียงนะ โอเคตอนนี้คุณปั๊บมีอาการ แข็งเกร็งของกล้ามเนื้ออยู่นะครับ ปล่อยสบายๆนะครับปล่อยสบายๆนะ ปล่อยสบายๆเลย อีกครั้งหนึ่งนะครับ ความตึงตัวเริ่มลดลงแล้ว ปล่อยสบายๆนะครับ โอเค โอเคนะครับมาต่อไปที่เราจะมา ทำในวันนี้ก็คือเป็นกล้ามเนื้อที่ใช้ในการกระดกปลายเท้าลงนะครับเราจะมาทำการเพิ่มความแข็งแรงกันนะครับ เดี๋ยวผมให้คุณปั๊บเนี่ยพยายามเตะปลายเท้าขึ้นอย่างนี้นะครับเตะปลายเท้าลงเนาะ มันเหมือนจะขึ้นอย่างนี้นะครับเราจะสู้กับแรงโน้มถ่วงนะเดี๋ยวตอนที่คุณปั๊บไม่มีแรงเนี่ยผมจะช่วยกระตุ้นนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วคุณปั๊บเริ่มได้เลยครับเตะขึ้นมาครับ เก่งมากครับขึ้นมาอีกครับ โอเคปล่อยลงไปครับปล่อยลงไป อีกครั้งนึงครับเตะขึ้นมาครับ เก่งมากครับอีกอีกอีก โอเคลงไปครับ นี่ครับอีกรอบนึงครับเตะขึ้นมาครับ มา มาครับ โอเคลงไปครับเดี๋ยวอีก2รอบนะครับเตะปลายเท้าขึ้นมา มาครับ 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 โอเค ปล่อยลงไปครับโอเคเตะปลายเท้าขึ้นมาครับ เก่งมากเก่งมาก โอเค
โอเคครับ ต่อไปนะครับจะเป็นท่าที่สอนให้คุณปั๊มนะครับ สามารถยืนลำตัวตั้งตรงได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ ให้คุณปั๊มลองสังเกตตัวเองในกระจกนะ ก็คือตอนนี้นะครับ คุณปั๊ม ยืนลำตัวเอียงมาทางด้านซ้ายมากเกินไปนะครับ ผมจะให้คุณปั๊มจำความรู้สึกนี้ไว้นะ แล้วก็ต่อไปนะครับ จะให้คุณปั๊มยืนลำตัวตรงมากขึ้นก็คือให้คุณปั๊มนะครับ เอียงลำตัวมาทางด้านขวาเล็กน้อย หลังนะครับตั้งตรงไหล่ทั้งสองข้างนะครับ ยกเข้ากันแบบนี้ถูกต้อง ศีรษะนะครับตั้งตรงหน้ามองไปทางด้านหน้านะครับ แล้วก็คอตั้งตรงแบบนี้ขาทั้งสองข้างตั้งตรงแบบนี้ถูกต้องนะครับ จะเป็นความรู้สึกแบบนี้ที่ถูกต้องนะครับ คุณปั๊บรู้สึกไหมรู้สึกนะครับโอเค ให้คุณปั๊บนะครับพยายามจำความรู้สึกนี้ไว้ แล้วก็พยายามยืนแบบนี้ให้ถูกต้องนะครับ ถ้ากลับไปบ้านก็คือมองตัวเองในกระจกแบบนี้พยายามดูนะครับ ว่าตัวเองลำตัวตั้งตรงไหมแล้วก็จำความรู้สึกนี้ไว้นะครับ จะทำให้คุณปั๊บยืนลำตัวได้ตั้งตรงมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค
สวัสดีครับคุณปั๊บเดี๋ยววันนี้ผมจะมา พาคุณปั๊บลุกขึ้นยืนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาคุณปั๊บฝึกคำนวณคิดด้วยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวฝึกลุกขึ้นยืนก่อนนะครับขั้นตอนแรกเดี๋ยวให้คุณปั๊บเดี๋ยวผมจะสอนวิธีแล้วให้คุณปั๊บพูดทวนนะครับโอเคนะครับขั้นตอนแรกก็ถอยขามาทางด้านหลังครับสองข้างโอเคนะครับ
ถอยขามาทางด้านหลังครับ
โอเคครับผมต่อไปเอนตัวมาทางด้านหน้า
เอนตัวมาทางด้านหน้า
โอเคครับแล้วก็กดแรงไปที่ขาทั้งสองข้างนะครับพร้อมกับลุกขึ้นยืนขึ้นมานะครับโอเคนะครับ
กดแรงไปที่ขาทั้งสองข้างพร้อมกับลุกขึ้นยืนครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวตอนนั่งนะครับก็คือให้คุณปั๊บเนี่ยเอนตัวมาทางด้านหลังแล้วก็หย่อนก้นลงนะครับ ขออภัยครับให้คุณปั๊บเอนตัวมาทางด้านหน้าแล้วก็หย่อนก้นลงไปที่เก้าอี้นะครับโอเคนะครับผม
เอนตัวไปทางด้านหน้าแล้วก็หย่อนก้นลงครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวคุณปั๊บลองทำเองนะครับแล้วก็พูดทวนสิ่งที่ทำด้วยนะครับผมโอเคนะครับ
ถอยขามาด้านหลัง เอนตัวไปด้านหน้า กดแรงไว้ที่เข่าพร้อมกับลุกขึ้นครับ แล้วก็เอนตัวไปด้านหน้า แล้วก็หย่อนก้นลงเก้าอี้ครับ
โอเคดีมากครับเดี๋ยวผมจะให้คุณปั๊บลุกขึ้นยืนแล้วก็ลุกขึ้นนั่งเอ้ยลุกขึ้นยืนแล้วก็ลงนั่งแบบเมื่อกี้เลยนะครับแต่ทีเนี้ยจะให้คุณปั๊บคิดเลขไปด้วยคุณปั๊บชอบคิดเลขใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดีเลยครับเดี๋ยวผมจะให้คุณปั๊บคิดเลขโดยการคูณเลขไปด้วยนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับโอเคเริ่มได้เลยครับ
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 20 2 11 22 2 12 24
ดีครับ โอเคครับ ก็ทำประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคุณปั๊บก็กลับไปทำที่บ้านประมาณนี้นะครับเป็นการฝึกความคิดนะครับโอเคครับเยี่ยมเลยครับ